ครับสวัสดีนะครับ ก็เข้ามาสู่ช่องตาชานบ้านกกอกนะครับ วันนี้ตาชานมาซื้อ ซื้อล้อรถไถนะครับ ตาชานมา มาดูมาดูมาซื้อล้อรถไถนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ ตาชานมาซื้อล้อรถไถนะครับ เพื่อจะไป เพื่อจะไปประกอบ ทำกิจการเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ นะครับตาชาน เอาคู่หนึ่ง
ค่ะ
เอาคู่หนึ่ง
รถจอดอยู่ไหนคะ
รถจอดอยู่ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า บริษัทนะครับ
ค่ะ
นะครับ เติมร่วมให้พร้อมนะครับ
อ่ามันมีลมแล้วค่ะ
มันมีโลไหมบ่
ค่ะพร้อมใช้ค่ะ
ครับครับครับ ขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นเป็น
ค่ะ
พนักงานบริษัทนะครับ ได้ ซื้อ ได้ เอาไปให้คุณตานะครับ แล้วก็สาย แล้วก็ สาย สายสายที่เราดึงสายเบรกสายคาดสายอะไรสี่เส้น
สายคลัตช์สายคลัตช์คงคงรุ่นใหม่เหรอคะ
โครงคือตาก็มาซื้อมาซื้อรถไถอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตาจะไปเดี๋ยวตาจะไปดูนะครับ
ได้ได้ค่ะที่ห้องอะไหล่เลยค่ะ
ครับครับ เอาไปขึ้นรถที่ ที่
รถทะเบียนอะไรคะ
เอ่อ เจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวถามน้าแต่ก่อน ถามน้าแต่ น้าแต่จดได้
เหมือนบนสาย
แต่ แต่ รถจอดอยู่ ข้างหน้านะวะ อันทะเบียนรถเฮ้ายังก็เจ็ด
อยู่นาเนี่ยจอดทางนาเลย
เออ
โก้น่ะ
สี่สามเจ็ดแปดนะครับ ทะเบียนรถสี่สามเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะรถปิกอัพนะคะ
รถวีโก้ทะเบียนสี่สามเจ็ดแปดนะครับ
หน้าร้านเลยค่ะ
เดี๋ยวตาจะไปหาสาย สายอะไรสาย สายเบรกสายคลัตช์
สายคลัตช์
เออ สายเบรกสายคลัตช์เองนะครับ โครงรถโอ้ เดี๋ยวหนู ไปไปดูไปดูไปดูตัวอย่างก่อน
ตัวตัวอย่างหน้าร้านก็มี
ตัวอย่างหน้าร้านก็มีใช่ไหมครับ
ยี่ห้อไหนคะ ไม่ค่ะดูสายมัน
แต่มันเป็นสายดำดำแต่มันเป็นสายดำดำอย่างนี้นะครับ
สายสายของตัวนั้นเหรอ
สายกำเลี้ยวบีบเลี้ยวนะครับ
สายเลี้ยว
สายบีบเลี้ยวแล้วก็ แล้วก็สายสายอะไรสายสาย ทั้งหมดทั้งหมดมันสี่สายนะครับ ทั้งหมดมันสี่สาย นี่มันเป็นรุ่นรุ่นใหม่กว่านะมั้งครับ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ค่ะ
แต่ของตา รุ่นรุ่นของตามันซื้อได้ประมาณสิบปีแล้วนะครับ
สิบปีอ๋อหนึ่งเดียว
ครับ
รุ่นหนึ่งเดียว
ก็ก็มันมี เกียร์หนึ่งสองสามแล้วก็เกียร์ถอยด้วย เกียร์นะครับ ครับไปจัดให้ตาแล้วจะตาไปจ่ายตังค์แล้วตาตาจะเอาไปประกอบเองนะครับ แต่ว่า เอาขึ้นรถให้หรือยังเนี่ยเอาขึ้นแล้ว อ่าครับเอาขึ้นแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
สายสายเป็นที่
ได้ยัง
ที่สี่ไปแล้ว
อันสายสายคาดสายเบรกนะสายสายสายเข้าบีบเลี้ยวนะ
สายบีบเลี้ยวมีค่ะสองร้อยยี่สิบค่ะ เอาเครื่องยันหน้าไปใส่ จ๋า
ตาเอาขึ้นแล้วครับ รถล้อ
สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ เปลี่ยนกี่เส้น
ส่งยางให้ตาบ้าไหมคะ ยาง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 
มันมีสาย มันมีสายคันเร่งนะสายคันเร่งแล้วก็สายบีบเลี้ยว มีสายคันเร่งแล้วก็สายบีบเลี้ยว
คันเร่งใส่บีบเลี้ยวบีบเลี้ยวเอาสองข้าง
ใช่
แล้วก็
เออสายคันเร่ง สายสายนั้นไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวถ้าถ้าหากมันมามันไม่ถูกก็เดี๋ยวตา
เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนได้ค่ะ
ครับครับ อันเดี๋ยวตาจ่ายตังค์จ่ายเงินก่อนนะครับ
พี่นุชรหัสอะไร
อะไรคะ
ใส่ใส่บีบเลี้ยว
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้ค่ะ
กับใส่คันเร่ง
มันจะมีสาย
แต่บีบเลี้ยวเอากี่ข้าง
สายสายบีบเลี้ยวสองนะครับสายบีบเลี้ยวสองแล้วก็สายคันเร่งก็หนึ่งนะครับก็หนึ่ง
ค่ะ มือมือเร่งเอาไหม
อยากได้อยู่
มือเร่ง
เออเออเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มือมือเร่งอ่ะ มือเร่ง ซ่อมซ่อมรถไถเหรอคะ
ฮะ
ซ่อมรถไถเหรอคะ
ไม่ได้ซ่อมครับคือ คือล้อล้อรถไถตานะมัน มันแตกมันเก่านะครับตาจะเปลี่ยนใหม่นะครับตาจะเปลี่ยนใหม่ตาก็เลยมาซื้อใหม่คือตาไม่ได้ใช้นานเป็นปีนะครับ ก็เลยตาก็เลยมามาซื้อใหม่นะครับ
จ๋า
นี่ค่ะ
จ๋า
ครับครับเดี๋ยวตาไปไว้รถครับ
อ่ามีสี่รายการเนาะ
ครับ
ตัวที่จะเอา
ค่ะ
ครับ
โอเค
แล้วก็น้ำยากัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนิมหม้อน้ำนะ
คูโบต้า
คูโบต้าเออ คูโบต้า โอ้เอาน็อตอีกด้วยหนูเอาเอาเอาน็อตเบอร์ เบอร์เบอร์ยี่สิบเอ็ด สิบตัวแล้วก็น็อตเบอร์สิบเจ็ดอีกประมาณยี่สิบตัว เผื่อเราขันเผื่อมันขาด
น็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ด
ครับ
สิบตัว
เบอร์สิบเบอร์สิบเจ็ดอีก ยี่สิบตัวเบอร์สิบเจ็ดยี่สิบตัว ครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับผมครับสวัสดีครับ